สวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่ตี๋นะครับที่บ้านงิ้วงามวันนี้แปลงนาของพี่ตี๋เนี่ยได้กำลังเกี่ยวนะครับกำลังเริ่มเกี่ยวอยู่ตอนนี้อยากให้พี่ตี๋นะครับมาแชร์ประสบการณ์ว่าได้เริ่มใช้ผลิตภัณฑ์กับนันของเราเนี่ยนะครับตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงเก็บเกี่ยวเนี่ยนะครับประหยัดต้นทุนยังไงแล้วใช้ข้าวปลูกเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวฟังจากพี่ตี๋เล่านะครับ เริ่มแรกเนี่ยพี่ตี๋ใช้ข้าวปลูกพันธุ์อะไรนะฮะ
สี่เจ็ดครับ
อ๋อสี่เจ็ดนะครับแล้วหว่านยังไงครับ
หว่านเมื่อก่อนนี้หว่านไร่ละสี่ถังอ่ะ
เมื่อก่อนหว่านได้สี่ถังนะฮะ
อ่าโอ้ไม่ได้เลยลมหมดดูตอนนี้นะครับลมพายุมาสองหนแล้ว ยังไม่เป็นอะไรเลย
เนี่ยครับข้าวเห็นไหมฮะยังตั้ง
อ่า
สวยอย่างนี้อยู่เลยนะครับ
เนี่ยพอหว่านถังครึ่งก็เป็นแบบนี้เลยครับเนี่ย
หว่านไร่ละถังครึ่งนะแล้วเราประหยัดต้นทุนไปยังไงครับมาก
ครับ ประหยัดต้นทุนมากเลยครับ ไม่ถึงพันเลยผลิตภัณฑ์ตัวนี้มัน สิบห้าวันขีดหนึ่งครั้งอ่ะมันเหมือนก็ประหยัดปุ๋ยไปเลยไม่ปุ๋ยก็ ไม่ต้องหวานมากมาย
ใช้ตัว สาหร่ายและกำนันแล้วก็แทนยูเรียนะครับแล้วตัวนี้ตัวลานะครับเพราะนั้นก็คือในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนะครับใช้ใช้แล้วนะครับก็จะเกิดความประทับใจแบบนี้นะฮะจะเห็นได้ว่าเดี๋ยวผลผลิตจะได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวคอยดูกันว่าตอนนี้รถกำลังเกี่ยวอยู่เพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นว่า
ครับ
วันนี้เดี๋ยวใบชั่งออกมาเท่าไหร่นะครับเราก็จะได้มา ดูกันว่า อ่าเริ่มแรกเลยตั้งแต่ที่ผมสัมภาษณ์มาตั้งแต่ตอนช่วงระหว่างเริ่มหว่านช่วงแรกนะครับแล้วก็เริ่มตั้งแต่ตอนฉีดผลิตภัณฑ์ครั้งแรกนะฮะ เดี๋ยวจะรวบรวมขึ้นมาให้รู้ว่าหลังจากที่เราได้เก็บข้อมูลในนาแปลงนี้นะครับ ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเรามาติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ